วันนี้เราจะมาสอนการใช้งาน NDJ-8S นะครับ ขั้นแรกลูกค้าก็จะประกอบนะครับตัวเครื่องนะครับในลักษณะนี้ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้มาปรับตัวระดับน้ำนะครับ ให้อยู่ตรงกลางนะครับ โดยใช้นะครับลูกหมุนนะครับด้านล่างนะครับที่ขาตรงนี้นะครับ ในการปรับนะครับ จากนั้นก็เสียบอะแดปเตอร์นะครับ สวิตช์เปิดเครื่องอยู่หลังเครื่องนะครับ กดเปิดเครื่องนะครับ นะครับ พอเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ เครื่องก็จะโชว์ในลักษณะนี้นะครับ ถ้าเวลาวันที่ไม่ตรงก็ให้ลูกค้าเข้าไปตั้งวันเวลากับวันที่ก่อนนะครับ โดยการกดรีเซ็ตหนึ่งครั้งนะครับ นะครับ จากนั้นใช้ปุ่มลูกศรเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ทาง Data แล้วก็กดโอเคนะครับ ยืนยันเข้าไปนะครับ เวลาวิธีปรับนะครับ ก็กดเลื่อนตำแหน่งนะครับ ก็คือซ้ายขวานะครับ ขึ้นลงก็คือปรับค่าลดค่านะครับ นะครับ ก็สามารถเลื่อนไปตำแหน่งไปได้นะครับ เดือนนะครับ วันนะครับ เวลานะครับ ยืนยันก็กดโอเคนะครับ ส่วนกลับหน้าจอหลักนะครับ ก็กดรีเซ็ตหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะกลับหน้าจอหลักนะครับ จากนั้นถ้าลูกค้าต้องการใช้งานนะครับ ให้กดปุ่มโอเคหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อเข้าไปสู่โหมดวัดค่านะครับ โหมดนี้เขาก็จะให้เลือกโรเตอร์นะครับ กับความเร็วรอบนะครับ ลูกค้าก็เลือกโรเตอร์กับความเร็วรอบให้ถูกต้องนะครับ ก็โดยการดูจากนะครับคู่มือนะครับ เขาจะบอกนะครับโรเตอร์เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนะครับ แล้วก็ความเร็วรอบจะอยู่ด้านนี้นะครับ ลูกค้าเลือก range ให้เหมาะสมนะครับ สมมุติผมจะหาค่าที่ศูนย์ถึง สองพันห้าร้อย นะครับ ผมก็จะเลือกความเร็วรอบที่ สิบสอง นะครับ เลือกโรเตอร์เบอร์สองนะครับ นี้โรเตอร์ก็จะมีทั้งหมดแถมให้ทั้งหมดสี่เบอร์นะครับ นะครับ เบอร์สองนะครับ วิธีการดูนะครับ ตรงหัวของโรเตอร์นะครับ จะมีเลขเขียนอยู่นะครับ อันนี้ก็คือโรเตอร์เบอร์สองนะครับ ส่วนนี้คือโรเตอร์เบอร์หนึ่งนะครับ นะครับ วิธีการใส่โรเตอร์นะครับ ให้ลูกค้าหมุนนะครับ ฝาครอบนะครับ ตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ จากนั้นให้ทำการใส่โรเตอร์นะครับ ประคองด้วยนะครับ แล้วก็หมุนซ้ายเข้าไปนะครับ ลักษณะนี้นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นนะครับก็เอาตัวอย่างนะครับ ที่เราต้องการวัดนะครับ มาวางนะครับ ให้อยู่กึ่งกลางของภาชนะนะครับ แล้วก็หมุนนะครับ เครื่องลงมานะครับ นะครับ สังเกตที่โรเตอร์นะครับ โรเตอร์แต่ตัวจะมีรอยบากอยู่นะครับ ให้ลูกค้าปรับ ระดับเครื่องนะครับ ให้ผิวของวัตถุที่เราจะวัดตรงกับรอยบากนะครับ นะครับ ลักษณะนี้นะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นให้เรามาตั้งนะครับ โรเตอร์ นะครับ ใช้เบอร์สองนะครับ ใช้ปุ่มขึ้นลงนะครับ ปรับเพิ่มค่านะครับ โรเตอร์เบอร์สองนะครับ จากนั้น เลื่อนมาปรับ speed ก็ใช้ปุ่ม ลูกศรขวามือนะครับ นะครับ ปรับ speed นะครับ เราต้องการใช้ speed ที่สิบสองนะครับ ก็ปรับ ที่สิบสอง นะครับ นะครับ แล้วลูกค้าก็มาสังเกตระดับน้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ ว่าตรงอยู่ไหม นะครับ ระดับน้ำตัวนี้ถ้าไม่ตรงก็ให้ปรับให้ตรงนะครับ ปรับระดับน้ำให้ตรงนะครับ จากนั้นให้ทำการเริ่มการวัดนะครับ โดยกดโอเคนะครับ เครื่องก็จะทำการวัด นะครับ สังเกตนะครับ โรเตอร์ก็จะเริ่มหมุนนะครับ เครื่องก็จะนับเวลานะครับ แล้วก็จะแจ้งว่าใช้โรเตอร์เบอร์สองรอบสิบสอง นะครับ นะครับ สังเกตค่าความหนืดนะครับ ก็จะขึ้นมานะครับ หน่วยเป็นมิลลิปาสคาลนะครับ เราก็จะรอจนกว่านะครับ ตรงเวลานะครับ จะเปลี่ยนเป็นคำว่า end นะครับ ก็คือเครื่อง ทำงานเสร็จสิ้นนะครับ อันนี้กำลังนับถอยหลังกำลังทำงานอยู่นะครับ นะครับเขาจะขึ้นคำว่า N ขึ้นมานะครับก็จะได้ค่าความหนืดเท่านี้นะครับ ที่โรเตอร์เบอร์สองรอบสิบสองนะครับถ้าลูกค้านะครับต้องการจะใช้งานใหม่นะครับก็ให้กดปุ่ม Reset นะครับ หนึ่งครั้งเพื่อออกไปหน้าจอหลักนะครับแล้วก็ตั้งค่าโรเตอร์กับความเร็วรอบที่ต้องการจะใช้ใหม่จากนั้นก็กดปุ่มโอเคเครื่องก็จะเริ่มทำงานใหม่หรือลูกค้าจะเปลี่ยนตัวอย่างใหม่ก็ได้นะครับ แล้วก็หลังจากใช้งานเสร็จนะครับก็ให้ลูกค้าหมุน นะครับตัวนี้ขึ้นมานะครับ นะครับพอใช้งานเสร็จแล้วนะครับแล้วก็นำ ตัวกันโรเตอร์นะครับโรเตอร์นะครับถอดออกไปล้างทำความสะอาดแล้วก็เช็ดให้แห้งนะครับอย่าปล่อยให้เป็นน้ำเกาะอยู่นะครับไม่งั้นอาจจะเกิดพวกคราบสนิมอะไรอย่างนี้ได้นะครับ การใช้งานเบื้องต้น NDJ-8S ก็มีเพียงเท่านี้ครับ